สวัสดีครับเราไปดูข่าวจริงกันเลยดีกว่านะครับ และล่าสุดนะครับแจ้งมาแล้วนะครับกรุงเทพธุรกิจครับ เราไม่ทิ้งกันล่าสุดตรวจสอบสถานะเงินเยียวยากลุ่มตกหล่น 300,000 ราย นะครับข่าวนี้จะเป็นเรื่องของการ บอกเรื่อง รายละเอียดเรื่องของ กลุ่มตกหล่นนะครับนี่คือการข่าวนี้คือแจ้งเรื่องกลุ่มตกหล่นนั่นแหละแล้วก็ จะได้ บอกถึง การเยียวยานะครับ ในเฟสต่อไปนะครับหรือว่าเดือนที่4ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะเป็นข่าวล่าสุด แล้วก็ได้ผลสรุปยังไงนะครับของเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับจากข่าวลวงข่าวหลอกหรือเล่นข่าว ทำยอดวิวหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับทำให้เหมือนประชาชนหรือคนดูข่าวสับสนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ข่าวนะฮะมันเป็นแค่ความคิดบ้างมันเป็นแค่การมโนบ้างนะครับมันเป็นแค่ การสร้างความหวังบ้างนะครับเป็นการหลอกลวงบ้างนะครับ และบางทีคนดูก็ไม่ได้ดูหัวข้อดีๆหรืออ่านดีๆเพราะบางทีเขาบอกว่า จะได้ผลสรุปอย่างไรอย่างเงี้ยแต่ขึ้นหัวข้อมานะฮะ เยียวยาเฟส 4ได้หรือไม่อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า ลุ้น นะครับลุ้นเยียวยาเดือนที่4เห็นไหม อนุมัติ เคาะอนุมัติเดือนที่4ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันยังไม่มีข้อสรุปและเขาก็เอาข่าวเก่ามาเล่นนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่านะ ซึ่งเรื่องนั้นน่ะสับสนไม่สับสนน่ะคุณต้องเช็คข่าวเอง ข่าวไหนเป็นข่าวจริงนะครับ มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ต่อเนื่อง 3 เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนใน www เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทจนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ โครงการจริงๆไม่ได้ปิดนะ เรียกว่าไงดี โครงการการลงทะเบียนสินะครับโครงการยังอยู่นะฮะโครงการยังอยู่ไปเรื่อยๆอยู่นะฮะและเดี๋ยวเผลอๆอาจจะต่อเดือนที่4ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะให้ยาวถึง4 5 6ด้วยนะครับ แต่ว่าปิดรับสมัครแล้วนั่นเองนะครับแต่โครงการยังดำเนินการอยู่ นะฮะ เมนู ในวัน ปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่29นะครับพฤษภาคมนะครับ ก็จะเหลือเมนู2ปุ่มอยู่นะฮะก็คือตรวจสอบสถานะและก็สละสิทธิ์นะฮะ ที่ผ่านมาระบบได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทนะครับบางคนก็จะได้ทีเดียวรวดเดียวเลยคือ 10,000 ก็มีนะครับ หรือว่า 15,000 เลยนะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเกษตรกรนั่นแหละนะครับมันมีอยู่2กลุ่มใหญ่นะ ก็ยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์หรือ เรียกกันว่าเราไม่ทิ้งกันระยะ2นะฮะ เรียกว่าไงดีระยะ2ก็คือคนที่ถูกตรวจสอบสิทธิ์นะครับ คือมันมีเรื่องของการตกหล่นหรือว่ามีการ ขอ อุทธรณ์ขอ อะไรอ่ะ ขอให้ตรวจสอบใหม่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เข้าใจว่าจะเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันระยะ2นั่นเองนะครับ อย่างที่ลวรนนะครับ ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับ ระบุว่าการโอนเงินช่วยเหลือมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนยังไม่สิ้นสุดนะเห็นไหมยังไม่สิ้นสุดนะครับจะเรียกว่าปิดก็ไม่ถูกนะ เนื่องจากยังมีผู้ได้รับสิทธิ์กว่า 100,000 รายอยู่ระหว่างดำเนินการโอน เงินเข้าบัญชีครับ นะฮะ ก็ ผมจะสรุปได้ว่านะ และ ที่สังเกตดูด้วยนะ เรียกว่ายังไงเดียว ทางคณะกรรมการเขานะฮะอยากจะ คือเคลียร์ไงเคลียร์กลุ่มระยะที่2เนี่ยและกลุ่มตกหล่นคือใครยังไม่ได้ตังใครอะไรยังไงก็พยายามเคลียร์ให้หมดนะครับ มันจึงเป็นช่วงสูญญากาศของกลุ่มเก่าที่เคยได้รับเยียวยาไปแล้วนะฮะ เพราะ คณะกรรมการ ก็ พยายามที่จะ ทำให้มันจบหรือ ให้มันเคลียร์หรือให้ได้กันหมดทุกคนก่อน นะครับและเดี๋ยวเฟสต่อไปเนี่ยหรือ งวดต่อไปนั่นแหละนะครับ หรือช่วงต่อไปในชุดที่เดือน3หรือจะเดือน3ถึงเดือนที่4ดิเดือนที่4หรือจะเดือนที่4ถึงเดือน6ไปเลยนะครับก็จะว่ากันอีกที นะครับจะให้เพิ่มให้น้อยก็ว่ากันไปอีกทีก็ได้ไม่แน่นะฮะบางทีเผลอๆจะให้แค่ 3,000 3 เดือนก็ได้ นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถูกไหมครับ แต่โดยมาตรฐานจะให้อยู่ 5,000 นะครับแต่ผมว่าไม่แน่เผลอๆจะให้เป็น 3,000 ก็ได้ 2,000 ก็ได้แล้วแต่ดูสถานการณ์ก่อนตามที่รัฐบาลนะฮะหรือหน่วยงานเขาแจ้งไง นะบางสิ่งเราไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นจะให้แค่ 3,000 เท่านั้นนะนาน3 เดือนเห็นไหม เผลอๆจะเป็นอย่างนี้โอ้โหกว่าจะได้นู่นแหละครับอีก3 เดือน หรืออีก2 เดือน ถูกไหม แล้วก็ให้ทีเดียวเลย เป็นอย่างนี้ไปนะครับ สังเกตจากตรงไหนอ่ะ ก็ไอ้บางคนน่ะ หรืออะไรเกษตรกรน่ะเดือดร้อนมากี่เดือนแล้วล่ะไอ้กลุ่มอิสระได้มาก่อนแล้วใช่ไหมกลุ่มอิสระได้แบบเดือนละ 5,000 5,000 5,000 เพราะโครงการมาเริ่มก่อนนี่นะครับส่วนโครงการที่มาทีหลังเรื่องของเกษตรกรเยียวยาให้เนี่ยเยียวยาให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยช้าออกทีหลัง ก็เริ่มทยอยให้ทีละพันเลยทีละหมื่นเลย หรือชุดสุดท้ายก็ทีเดียวเลย 15,000 เห็นไหม นานกี่เดือนแล้วล่ะที่กลุ่มเกษตรกรยังไม่ได้รับเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังจะเหมือนลักษณะนั้นอยู่ก็คือกลุ่มที่รอเดือนที่4ถึงเดือนที่6เผลอๆมันจะได้เดือนที่6นั่นแหละถึงจะได้รับการเยียวยาทีเดียวเลยครั้งเดียวเลยก็ได้ นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับหรืออาจจะเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้นะครับ หรือกระตุ้นรากหญ้าเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายก็ได้นะครับอาจจะ ให้เดือนที่เท่าไหร่ล่ะ ในเดือน นะกันยานะสิงหาอาจจะ พิลี้พิไลอยู่ก็ได้นะครับเดือดร้อนกันโอ้โหเป็นเดือนเดือนพอเดือนกันยาถึงให้นะครับ แล้วก็ให้ที่เหลืออีกในเดือนถัดไปอีกเห็นไหมเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ไปตรวจสอบสถานะกันได้นะครับ ก็เผลอๆช้ากว่านั้นแล้วก็จะตัดสิทธิ์แล้วจะเอาสตางค์พวกนี้มาให้ กลุ่ม นะครับมาให้กลุ่มอื่นกันละนะ นอกจากนั้นก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันนะ ก็คือการดูแลกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันสำเร็จจำนวน 300,000 กว่าคนเนี่ยนะซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐรวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณา กำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่าย เงินกู้ เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องอีกนิดนึงนะสำหรับ ไปตรงนี้เลย อย่างไรก็ตามรายละเอียดจากสำนักเศรษฐกิจการคลังนะฮะยังระบุถึงการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง 300,000 กว่าคนเนี่ย จะ ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ รวมเป็นเงิน 15,000 บาทนะครับ เหมือน กลุ่มผู้ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้านี้นะครับเพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไง ส่วนคำถามสำคัญที่สำคัญนะฮะคาดหวังและอยากรู้ อย่าง และอยากรู้อย่างการจะขยายเวลานะฮะ และเพิ่มรอบลงทะเบียนนี่ตรงนี้แหละสำคัญตรงนี้แหละ จะขยายหรือไม่หรือเพิ่มรอบลงทะเบียนนะครับหรือไม่ มาตรการเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือไม่นั้นทางกระทรวงการคลังระบุว่าเบื้องต้นจะไม่มีการเปิดโครงการใหม่หรือขยายเวลาโครงการตามที่อุตมะ นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 แล้วนะ แต่ขอ ผมเสริมนะ ตอนนี้ชุดใหม่เข้ามาแล้วครับนะฮะคนใหม่ก็เข้ามาอนาคตเราไม่รู้ไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวอาจจะมา เรียกว่าไงดี ใจป๋าเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับเหตุการณ์ หลังจากนี้นั้นจะต้องขอประเมิน สถานการณ์ก่อนอันนี้นี่เป็นคำเดิมนะที่เคยใช้นะ จากผู้บริหารเก่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผู้บริหารใหม่ก็ อาจจะใช้เหตุผลเดิม จากชุดเก่าก็ได้นะฮะถ้าใจป๋าหน่อยก็ เยียวยาเลยนะฮะเยียวยาเลยเพราะเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ให้ประชาชนไปเลยจะกินจะเที่ยวทำอะไรตามใจให้ไปเลยนะครับ เพื่อดูสถานการณ์หลังจากปลดล็อกเฟส 5 หากโดยภาพรวม สถานการณ์ไม่ดีขึ้น ทางมาตรการอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันต่อไปโดยขอให้ติดตามข่าวจากภาครัฐ ที่จะ ตามมาอย่างใกล้ชิดโอ้ไม่ต้องมาลงทะเบียนเพิ่มเหรอครับอันนี้อาจจะเป็นการ อะไรอ่ะ พูดไปก่อนนะ แล้วจะลงทะเบียนอีกทำไมใช่ไหม คนเก่าก็ยังเดือดร้อนอยู่นะครับอะไรก็ยังค้าขายไม่ได้นะฮะ ก็ยังเป็นกลุ่มอาชีพอิสระอยู่เช่นเดิมนะครับ ถูกไหมครับ ส่วนกลุ่มที่อาจจะยังไม่ต้องจ่ายหรืออะไรแล้วก็คือกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเสริมนั่นแหละเพราะอะไรเขาเริ่มมีงานแล้วนี่ ใช่ไหมครับ แต่ไม่แน่เนาะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ ตกงานอยู่งานไม่มีอยู่ก็อาจจะมีการลงทะเบียนเพิ่ม นะเรียกว่าลงทะเบียนเพิ่มดีกว่า อาจจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันต่อไปนี่เพิ่มเติมลงทะเบียนหมายความว่าอาจจะเป็นการลงทะเบียนเพิ่มก็ได้นะฮะคนที่ลงทะเบียน เก่าอยู่แล้วก็รับต่อกันไปเลยนะครับก็เดือดร้อนกันอยู่นั่นแหละถูกไหมมีแต่คนใหม่เท่านั้นที่ใครรู้สึกว่าเดือดร้อนไปละ ไม่ไหวละนะสายป่านสั้นละนะฮะ หมดแม็กละก็ขอลงทะเบียน ขอเยียวยานะครับขอความช่วยเหลือจากรัฐแทนนะผมเข้าใจอย่างนี้ว่าลงทะเบียนเพิ่มมากกว่านะครับ คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะ ครับจบข่าวแค่นี้คงจะเข้าใจกันแล้วนะกับข่าวล่าสุด ก่อนที่จะไปเดือนใหม่นะ เพราะก่อนหน้านี้มีหลอกมีลวงและพูดซ้ำๆซากๆมาหลายช่องหลายคลิปหลายเว็บนะครับ ก็ฟังผมดีกว่านะกดติดตามนะครับ และ กดไลค์ด้วยถ้าชอบนะครับชอบผมวิเคราะห์ชอบข่าวจริงให้กดไลค์นะครับกดถูกใจ นะครับ และสำหรับผมเป็นข่าวจริงแน่นอน เมื่อ มีไตเติ้ลข่าวขึ้นนะขอบคุณครับกรุงเทพธุรกิจ เขียนเจมคอมสรุปและอ่านให้ฟังครับ